เนี่ยแล้วจะหาผมโทรก็ไม่โทร คือจริงๆอย่างนี้ครับผมนะพาไปหาท่านเจ้าคณะอำเภอได้นะ ดูมินิอยู่ที่ท่านเจ้าคณะอำเภอเลยผมนะไม่มีอำนาจในการที่จะบอกให้หลวงพี่สึกหรือไม่สึกหรอก แต่มีอย่างเดียวคือถ้าส่งเจ้า เขาบอกว่าไปถึงเราจะไม่สึก
อืมใช่
ตอนนี้หลวงพี่ก็บอกว่าให้ผมไปด้วยก็ได้ ครับ
อ่าหลวงพี่ว่าไงนะ ครับ หลวงพี่มาจากไหน
เชียงใหม่ครับ
เราจะไปไหนครับ
อ๋อพอดี จะไปทำธุระที่นนทบุรีครับ
อืมอ้าวแล้วมาจากเชียงใหม่มาทำไม ที่เดอะบางเนี่ย
ปิดกล้องก่อนได้ไหม
ครับโอ้ก็ผมก็ปิดอยู่แล้วเนี่ย ถ้า มาถึงหลวงพี่ก็มีพิรุธใส่ผมเอง หลวงพี่ว่าหลวงพี่ผิดเรื่องอะไรครับ
ต้องไปคุยกับสีกาครับขอ
คุยกับสีกา คุยเรื่องอะไรกับสีกาครับ
เอากล้องลงก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรหลวงพี่จะกลัวทำไมกล้องไม่ต้องกลัวมาทำอะไร เอา
จะมาเคลียร์ปัญหาเรื่อง สีกานะครับ
เคลียร์ปัญหาเรื่องสีกา
ครับ
แล้วสีกาคนนี้รู้จักกันมานานยัง
รู้จักกัน มานานในเฟซมันไม่เคยเห็นหน้าครับ
อะไรนะ คือหลวงพี่ผิดยังไง ผมก็ยังงงว่ามาถึงหลวงพี่ก็ว่าหลวงพี่ผิด
เอากล้องลงได้ไหม
ครับไม่เป็นไรเลยผิดยังไงเล่าให้ผมฟัง
ก็ไปคุยกับสีกาแล้วก็
คุยกับสีกา
เรากะว่าจะมาสึกที่นี่แหละ
จะมาศึกที่นี่ อ๋อแล้วสีกานี้เรารู้จักมานานยัง
ปีกว่าครับ
รู้จักมาปีกว่า รู้จักยังไงอ่ะ
ทางเฟซนะครับ
รู้จักทางเฟซ แล้วหลวงพี่บวชอยู่ที่ไหนครับ
ทางที่เชียงใหม่
บวชมากี่พรรษาแล้วครับเนี่ยโทษ
เจ็ด
7 พรรษาอ๋อ แต่มีใบสุทธิมีอะไรหมดนะ
นี่ครับ
มีนะ เออ
มีจริงครับเป็นเจ้าวาดอยู่
เป็นเจ้าวาดด้วย โอ้หลวงพี่เป็นเจ้าวาดเลยเหรอครับเนี่ย มาตามหารักแท้หรือว่าไงครับ
ครับเราจะสึกแล้ว
เออ แล้วหลวงพี่จะไปศึกที่ไหนครับอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
ไปที่เจ้าคณะอำเภอ
เราจะไปคุยกับ
อืม อ้าวแล้วทำ
พอก่อนได้ไหมเราจะไปลง ไม่มันมีเรื่องเงินไง
อะไรนะ
มีเรื่องเงิน
มีเรื่องเงิน
อ่ะ
แต่เราเคยมีการ มาเลือกเสพสังวาสกันไหม
ไม่เคยเจอหน้ากันเลย
ไม่เคย อันนี้ แล้วเราได้เอาเงินวัดอะไรมาไหม
เอามาแต่เราจะคืนอยู่ครับ
เอามาเยอะไหม
ก็ประมาณ60,000แต่ว่าเงินของเราอีกที่โอนให้ไป
อืม เออแล้วเราเคยเอาเงินให้ผู้หญิงไหมเงินวัด
ก็นี่แหละ ของเราครึ่งหนึ่ง
อืม แล้วก่อนหน้านี้มีโอนให้ไหม
มี คือเป็นปีแล้วเนาะแต่ว่าเงินยิบย่อยนะมันมี
อืม เออแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเราเอาเงินวัดให้ผู้หญิงอย่างนี้ก็มีความผิดแน่นอน ชัดเจน
ก็คือเราจะเราเงินของเราเข้าเราจะคืนให้วัด
อืม
ครับเงินเดือนของเราเราจะคืนให้
ยังไม่เคยเจอ แล้วเอาเงินให้เขาเยอะไหม
เกือบแสนครับ
ฮะ
เกือบแสน
เกือบแสนอืม เขาคนอยู่แถวนี้หรือไงครับ
น่าจะแถวนั้นนะครับ
หลวงพี่บวชเรียนมา7 พรรษา
บท
ใช่ไหม
ครับ
บวชตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
33ครับ
33ก็บวชตอนอายุประมาณ25
ครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้เราคุยกันนานไหม
ปีกว่าไม่เจอไม่เคยเห็นหน้า
คุย อ๋อแต่รู้ว่าเขาอยู่สุพรรณ ใช่ไหมครับ อืมแล้วก็คุยกันฉันชู้สาว อืมหรือว่า เราชอบถ่ายคลิป มีการอะไรด้วย จริงไหม
แต่ว่าเขาก็ร่วมทีมด้วยเหรอ
เออ มีการถ่ายคลิปส่งให้เขาดู จริงไหมอันนี้จริงไหม
เราก็ถ่ายแต่ว่ามันก็ ทำด้วยกันนั่นแหละครับ
อ๋อต่างคนต่างเห็นนั่นเลยฮะ
อืม ถ่ายคลิป
เพื่ออะไรนะ
ตอนตอนตอนช่วยตัวเองกัน อืม เรารู้สึกผิดไหมเราอยู่
เราจะกลับนี่ก็คุยกันแล้วว่าจะสึกในเห็นไม่ใช่นะ เราจะสึกอยู่เลยครับ
อืม เราจะสึกเพื่อไปหาผู้หญิงคนนี้
ครับ
อืม
ตัวเล็กๆอ่ะ
ภารกิจด่วน
ปวดฉี่ละ
60,000แล้วก็ส่วนตัวเนี่ย20,000 ก็ประมาณนั้นมันไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ ฮะ
ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ไม่อยู่ติดแม่น้ำท่าจีน
อืม เออกินมาโอเค
สักประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนี่ย
ครับ
หลวงพี่เดินเข้ามานะครับแล้วก็มาถามหาผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า เป็นลูกผู้ใหญ่ ตัวอ้วนผู้ใหญ่คนนี้ตัวอ้วนแล้วก็อยู่ติดแม่น้ำท่าจีน ผมก็ดูแล้วว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในตำบลผมเนี่ยมีตัวอ้นมียิงมีหลายคนแต่ว่าไม่ได้อยู่ติดแม่น้ำท่าจีน
ครับ
และถึงอยู่ติดแม่น้ำท่าจีนก็ไม่มีลูกชื่อนี้นามสกุลนี้ นะครับก็เลย บอกว่าน่าจะอยู่ที่ปากน้ำหรือบ่อกุหรือเปล่าพอดีท่านบอกว่านัดเจอกันที่หนองกระทุ่มแต่ไม่เจอ บอกงานบวชบ่อกุแล้วไม่เจอ ท่านก็เลยกลับไปบ่อกุผมก็ให้ลูกน้องน่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่ง นะครับแต่ทิ้งอัฐบริขารไว้นี่ แล้วผมก็มาคิดขึ้นได้ว่ามันผิดปกติ ว่าท่านมาถามหาผู้หญิงสาวบอกว่าเรื่องเงินที่ยืมไป นะประมาณเบ็ดเสร็จแล้วก็เป็นแสนก็ว่างั้นนะฮะ ก็เลยกลับมาอีกทีก็เลยให้คนที่มาส่งนะกลับไปก่อนแล้วก็ขออนุญาตคุยกับหลวงพี่เอาแบบตรงๆ ก็ประมาณนี้ฮะแรกๆก็อาจจะเลี่ยงหน่อยแต่ว่ายังไงก็ เลี่ยงเราไม่ได้เพราะว่าเราดูแล้วมันผิดปกติผิดวิสัย ก็เลยขอดูขอตรวจอะไรมาทุกอย่างแล้วก็ถึงได้รู้ว่ามัน เงินวัดมันก็หายไปด้วยท่านก็ยอมรับ ว่าเงินส่วนหนึ่งเอาไป ตรงนั้นนะครับ 30,000 30,000แล้ว 20,000 ที่หลังเนี่ยก็คืออาจจะใช้ส่วนตัวนะครับรวมแล้วก็น่าจะมา 80,000 ที่เป็นเงินวัด
ที่เอาไปใช้ตรงนั้นนี่คือท่านได้บอกไหมครับว่าเอาไปใช้อะไรยังไง
ก็ท่านบอกว่าให้กับผู้หญิงคนหนึ่งสีกาคนหนึ่ง
อืม
นะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้เป็นใครครับ แล้วก็
แล้วกำนันในการตรวจสอบหนังสือรับรองใบสุทธิพระมีจริงไหมครับ
ตรวจหมดเรียบร้อยครับตรวจเอกสารตรวจ ใบ สุทธิพระแล้วก็ตรวจเอกสารว่าเป็นเจ้า วัดจริง ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวัดจริงแล้วก็ตรวจว่ามีวัดจริงเขาจะมีหนังสืออยู่
เป็นเจ้าอาวาสวัดไหน
ผมจำไม่ได้ชื่อวัดอะไรหลวงพี่
ไม่เดี๋ยวแล้วกันนะก่อนเสร็จแล้วกัน
โอ้เขาถ่ายไปอยู่แล้วครับ เจ้าวัดอยู่เชียงใหม่ครับอยู่อำเภอ
อำเภออะไรอำเภอ
ลืมอำเภอซะแล้ว <laughs> จังหวัดเชียงใหม่
อ่า
อยู่จังหวัดเชียงใหม่
อยู่จังหวัดเชียงใหม่อืม
ครับ
แล้วเบื้องต้นนี่ก็ ตอนนี้จะรอประสานอะไรครับเนี่ย เอา
คือตอนนี้รอประสานท่านเจ้าคณะอำเภอ เพราะว่าคือหลวงพี่ท่านอยากจะกลับไปสั่งงานที่วัดท่านที่เชียงใหม่แล้วก็ลาสิกขาที่นั่น แต่ผมก็เลยบอกว่าดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาต ถามนายก่อนเพราะเรารายงานให้กับปลัดอำเภอไปแล้วซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
ครับ
ทีนี้นายก็บอกว่าให้แล้วแต่ดุลพินิจของ เจ้าคณะอำเภอ ว่าจะให้ยังไงนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทดแทน คือพี่ไปถอนเงินจากสมุดบัญชีเงินวัด
อ่า
แล้วเอามาใส่บัญชีตัวเอง
ใช่ไหม
แล้วก็ใช้แอปโอนให้อีกคนหนึ่ง
อืม
เนี่ยพี่ต้องพูดอย่างนี้
ครับ
มันก็ไม่สอดคล้องกันเดี๋ยวกลายเป็นไม่รู้ใครโกหกใครผมบอกว่าไม่รู้เลยยังไง
คืออย่างนี้รอบแรกอะเราซ่อมให้วัดไป50,000ทีนี้เราก็จะเบิกคืนแต่มันไม่มีหลักฐานว่าจะได้การไปสึกรอบแรกแล้ว ทีนี้เราก็จะขอคืน แสน ผมอยากให้แม่เราเสียใจ ทีนี้เราก็ติดหนี้แม่เราอยู่ อืม
หลวงพี่
เฟิร์น
ไม่ถึงเข้าบัญชีว่า20,000
ฮะ
คือเขาให้มาเป็นเงินสด
ทำบุญมาเป็นเงินสด
เข้าบัญชีให้20,000
20,000แล้วที่หลวงพี่บอกว่าเบิกมาแล้วมาเข้าบัญชีของพี่แล้วจึงจะโอนผ่านแอปมา
เพราะนั่นมันก่อนหน้านั้นไง
อ๋อก็คือมีเงินก่อนหน้านั้นในสมุดบัญชีนี้คนละเรื่องกัน
อ๋อ
พอแล้วปะพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
ยังไม่รับเลย